คือเริ่มต้นนะคะก็คือผัดเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ไม่ใช้น้ำมันเหตุผลเพราะว่าตัวเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีไขมันอยู่แล้ว
นี่แค่ใส่แบบมาแล้วนะเจ๊
ถ้าผัดแล้วฉุนเนี่ยแสดงว่าเครื่องเทศแบบหนำใจจริงๆ <coughs> ฉุนจริง ไอตัวกลิ่นนี่แหละค่ะเป็นตัวที่เรียกลูกค้านะคะ
อ่ะ
เพราะว่าถ้าผัดคะน้าเนี่ยก็เราก็อาจจะต้องเติมน้ำหน่อยเนาะนะคะ
อ
เอามาเป็นไงข้าวจะหมดหม้อแล้วนะคะ
ืม อันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้พาทุกท่านชมรถนำเข้านะคะแต่ว่าจะเป็นการเปิดตัวนะคะธุรกิจใหม่เพิ่มของเอนั่นเองนะคะก็คือเป็นธุรกิจน้ำซอสกะเพรานั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นสูตรของเอเองนะคะที่เข้มข้นนะคะรสจัดนะคะและหนักด้วยเครื่องเทศนั่นเองนะคะไม่ลองท่านจะพลาดนะคะต้องพูดเลยนะคะว่าอันนี้ตั้งใจทำมากแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเอเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดใหม่นะคะทั้งหมดนะคะสี่ตัววันนี้ออกมาแล้วคือซอสกะเพรานะคะส่วนตัวคอลลาเจนวันนี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของ packaging นะคะแล้วก็ที่จะตามมาเร็วๆนี้นั่นคือน้ำซอสนะคะพะโล้นั่นเองนะคะและก็จะตามมาติดๆกันนะคะกับครีมอาบน้ำนะคะที่มีส่วนผสมของ oil สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบทาครีมนะต้องพูดเลยค่ะว่าเอ็นเน้นในเรื่องของการผลิตนะคะสินค้าที่แบบว่าดีจริงๆนะคะเกรดพรีเมียมจริงๆนะคะต้องพูดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะกับการทำนะคะน้ำซอสนะคะเอ๊ะหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะคุณเอ๋นึกยังไงอ่ะขายรถแบบคันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ ล้านวันนี้จะมาขายน้ำซอสขวดละแค่เก้าสิบเก้าบาทนึกยังไงถึงมาทำตรงนี้นะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าณช่วงเวลานี้หลายคนก็คงจะทราบดีนะคะในเรื่องของพิษภาวะเศรษฐกิจนะคะที่ต้องบอกเลยนะคะว่ารถยนต์เรายอมรับค่ะว่ายอดหายนะคะยอดตกพอสมควรเหมือนกันนะคะเราก็เลยจำเป็นในขณะที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันยังคงที่แล้วตัวเองเนี่ยเอไม่ต้องการที่จะเลิกจ้างพนักงานหรือว่าไปลดเงินเดือนพนักงานนะคะเราก็เลยหาอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้พนักงานที่แบบว่าคืองานเขาก็น้อยลงนะแล้วเขาก็จะมีงานทำโดยที่เราไม่ต้องไปลดเงินเดือนเขาเลยนั่นเองดีไม่ดีอาจจะได้รายได้เพิ่มด้วยค่ะจากการขายน้ำซอสนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ตั้งใจเลยนะเพราะว่าเป็นน้ำซอสที่เอ๋บอกเลยว่าเอ๋ตั้งใจทำอร่อยจริงนะแล้วก็คาดหวังที่ อ่า ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มจะมีนะคะเริ่มจะมีออเดอร์ที่แบบว่าจะรับไป ขายต่างประเทศก็มีนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเรายังไม่ได้รับสมัครตัวแทนอยากให้เอาลองไปชิมก่อนเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยได้มาไม่เยอะของมันจะมาอีกทีหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ท่านใดนะคะที่ อยากจะดูนะในเรื่องของการทำตลาดของเอนะคะหรือในเรื่องของน้ำซอสหรือธุรกิจใหม่ของเออาหารน้ำซอสตัวนี้ มาดูใกล้ๆเลย นะคะต้องพูดเลยนะคะว่าทำได้หลายเมนูมากนะคะนอกจากกะเพราแล้วนะคะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า ทำได้หลายเมนูมากต้องไปติดตามกันนะคะเพราะว่าเราจะมีไลฟ์สดทำแต่ละเมนูให้ดูเลยค่ะแค่ขวดเดียวเนี่ยจบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำกันด้วยนะคะว่าทำยังไงและง่ายมากๆพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถที่จะซื้อไปผัดได้ใครทำอาหารไม่เก่งนะคะก็สามารถที่จะซื้อไปทำได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะเรามีสองขนาดนะคะก็คือจะเป็นขนาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็หนึ่งกิโลนะคะสามร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยสามารถผัดเนื้อสัตว์นะคะได้ถึงประมาณเอ่อเอ่อได้ถึงประมาณเกือบสองกิโลเพราะว่าของเรามันเข้มข้นจริงนะคะเพียงแค่หนึ่งช้อนนะคะต่อเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมนะคะอร่อยเวอร์เลยนะคะแล้วก็หนึ่งกิโลเนี่ยนะคะก็ต้องพูดเลยค่ะว่าถ้าตัวหนึ่งกิโลจะสามารถผัดเนื้อสัตว์ได้ถึงประมาณ ห้ากิโลได้เลยนะคะก็คืออันนี้นะคะหนึ่งกิโลอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะและถ้าเป็นตัวสามร้อยห้าสิบกรัมจะราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทใครสนใจนะต้องพูดก่อนนะคะว่าพอดีเราเพิ่งเริ่มทำตลาดวันนี้วันแรกนะคะอาจจะขลุกขลักไปบ้างนะคะก็ทักเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะหรือว่าเพจนะคะเข้ามาติดตามกันนะคะเพื่อสร้างกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะเพจก็จะชื่อทั้ง TikTok ทั้งเพจเลยนะชื่อคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนั่นเองนะคะเจ้าแม่รถนำเข้าหรูวันนี้เรามาขายน้ำซอสแต่ไม่ใช่ว่าธุรกิจรถจะไม่ทำยังทำอยู่นะคะค่ะเอาละค่ะนี่เลยนี่เลยนะคะแล้วก็ถ้าสั่งนะคะสามารถสั่งในตะกร้า TikTok ได้เลยส่วนใน เฟซบุ๊กก็สามารถทักเข้ามาใต้โพสต์นะคะหรือทักเข้าไปที่ inbox ได้นะคะล็อตแรกของยังมาน่าจะประมาณน่าจะแค่ประมาณสัก พันพันกว่าขวดเองนะคะแต่จะมีมาอีกล็อตใหญ่ๆนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะหรือว่า โทรเข้ามานะคะที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า สาม หก นะคะหรือ add ไลน์ค่ะ at a kitchen นะคะก็คือ A E Y K I T C H E N นั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวจะไปผัดโชว์กันเลยนะคะอ่าละค่ะเอ้น้าหลานไปไหนน้าหลาน
ครับ
อ่าน้าหลานน้าหลานนะคะวันนี้เราทำงานกันเป็นครอบครัวเลยนะคะค่ะเป็นไงอ้นอ่า รู้สึกยังไงที่พี่เอ๋ทำตัวนี้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เพราะว่าบอกก่อนว่าคนที่ ทำกับข้าวในบ้าน แล้วแล้วได้ฝีมือคุณแม่นะฮะมาเต็มๆเนี่ยก็มีคุณเอ๋เนี่ยแหละครับที่กินแล้วแบบหลวงพ่อยังยังแบบว่าให้ทำแล้วก็ไปถวายที่วัดเป็นประจำนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ ถ้าใครรู้จักเอดีจะรู้ว่าเอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำกับข้าวอร่อย แล้วก็เข้มข้นเข้มข้นจริงนะ อ่านะคะอันนี้น้องชายนะอาปิ๊กนิกอะแม่ทำกับข้าวเป็นไงบ้าง
แม่ทำอาหารอร่อยมากเลยนะคะแล้วรสชาติกะเพราเนี้ยเป็นรสชาติที่ติดปากปิ๊กมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะเขาว่าจะชอบทำให้ปิ๊กทานแล้วจริงๆอ่ะปิ๊กอะเป็นคนไม่ชอบทานกับไม่ชอบทำอาหารเลยนะคะพอเขาทำน้ำซอสตัวนี้มาปิ๊กพูดเลยว่ามันทำให้ปิ๊กอะดูเป็นแม่ศรีเรือนมากขึ้นค่ะเพราะมันง่ายมากเลยนะคะ
เอาไปหลอกคนอื่นได้ว่าทำกับข้าวเป็น
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเราตามไปดูในครัวกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นครัวที่เราเพิ่งทำมากันนะคะ แล้วก็ต้องพูดก่อนนะคะว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาลูกค้าของเราเนี่ยไปเที่ยวแรลลี่กันแล้วนะคะ ก็สำหรับโชว์รูมรถยนต์นะคะ ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเราขอปิดนะคะ ทุกแผนกเลยนะคะ ไม่ว่าจะศูนย์บริการเอ่ยหรือว่าขายเอ่ยหรืออู่สีเอ่ยนะคะ เราปิดหมดนะคะ เพราะว่านอกจากเราพาลูกค้าไปเที่ยวแล้ว เรายังพาพนักงานไปเที่ยวด้วยนะคะ ถือเป็นการพักผ่อนกันนะคะ ค่ะ ก็เตรียมตัวกันแล้วค่ะ เตรียมตัวไปเที่ยวแรลลี่กันแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ จันทบุรีนั่นเองค่ะ
ทั้งหมดสองวันนะพี่น้อง
ใช่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ โชว์รูมปิดนะคะ เปิดวันจันทร์ค่ะ เอาละค่ะ นี่เลยนี่เลย อะไรนะ
มารอทานครับผม
อ๋อมารอเหรอคะ เอาไปจุดแก๊สรอยังคะ อาจิ๊บไปไหนจิ๊บ เอาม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 าดูมาดู เอาลูกมือมาเอาเปิดแก๊สยังไงเปิดให้หน่อย นี่เราใช้เตาอั้งโล่เลยนะคะ วันนี้
เห็นเห็นแล้วแบบอื้อหือสงสงสัยจะต้องจัดละ
อ่ะเทน้ำซอสให้หน่อยสิ เทเทเทแกลลอนให้หน่อยอ้นอ้นเทแกลลอนให้พี่หน่อยจิ๊บมา
อ่ะจิ๊บดีกว่าจิ๊บดีกว่าน่าจะไวกว่า
อ่ะเทแกลลอนมา นี่นะนี่นะนี่นะดูนะกระทะนะอ่ะมาดูตรงนี้
กระทะเหล็ก
อ่าฮะนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะอันนี้เดี๋ยวเราผัดเนื้อก่อนแล้วก็บอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เราขอเอ่อไอ้นี่ไว้อะไรนะอ่า
ฮาลาล
ฮาลาลค่ะเราทำเรื่องขอฮาลาลอยู่นะคะอ่าอันดับแรกเลยเนี่ย เนี่ยมา คือเริ่มต้นนะคะก็คือผัดเนื้อสัตว์นะคะ
ขอน้ำน้ำเปล่าขวดนึง
ซึ่งอันนี้ไม่ใช้น้ำมันเหตุผลเพราะว่าตัวเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีไขมันอยู่แล้วนะอันนี้เป็นผัดเนื้อนะคะอืมดู
อืมกิน
อ่าฮะขอน้ำซอสค่ะแค่หนึ่งช้อนนะอันนี้ก็คือเอ่อเนื้อสัตว์นะคะหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะ
หนึ่งหนึ่งขีดนั่นเอง
หนึ่งขีด
อ่า
นะคะแล้วก็น้ำซอสนะคะหนึ่งช้อนชาแต่ว่าน้ำหนึ่งช้อนชาขอท่วมๆหน่อยมาเดี๋ยวพี่ตักเอง
ซอส
นี่นะคะ
ช ช้อน
พอพอเริ่มเนี่ยคือเอาง่ายๆอันนี้น้ำซอสหน้าตาแบบนี้
โอ้โหมีพริกมาด้วยนะ
นะคะก็คือเราเอารสชาติแบบว่าถ้าค่าความเผ็ดเนี่ยหนึ่งหนึ่งช้อนพูนๆแค่นี้ นะอ่ะ
อื้อหือแค่ใส่
อันนี้เราจะผัดแบบแห้ง
นี่แค่ใส่แบบมาแล้วนะเจ๊
คือ
อือหื
<coughs> กะเพราอะนะคะต้องพูดก่อนนะคะว่า
อ
เด็ดไม่เด็ดเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าเสน่ห์ของกะเพราก็คือผัดแล้วมันต้องฉุน
<laughs>
นะนั่นคือถ้าผัดแล้วฉุนเนี่ยแสดงว่าเครื่องเทศแบบหนำใจจริงๆอ่ะ อืมนะคะนี่เนี่ย เราผัดให้แห้งๆเราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ
แม่
ไงหอมไหมคือไอตัวเนี้ยเวลาที่ใครเปิดร้านค้ากะเพราอ่ะต้องพูดเลยนะคะว่า เออ <coughs> ฉุนจริง
<laughs>
คือคุณอ่ะจะได้ลูกค้าเนี่ยจากการที่แบบว่าสมมุติว่ามีคนสั่งกะเพราหนึ่งจานแล้วคนเดินผ่านเนี่ยจะได้กินโอ้ช่างกล้อง <laughs> เอามาดูใกล้ๆนะคะก็คือก็ได้กลิ่นไอตัวกลิ่นนี่แหละค่ะเป็นตัวที่เรียกลูกค้านะคะกลิ่นกะเพรานี่แบบว่าไอบอกเลยนะว่าอันเนี้ยมันเป็นสูตรโบราณแต่ว่าเป็นตัวสูตรผสมกับเอด้วยขอกะเพราค่ะอ่ะเนี่ยเสร็จละ
อื้อฮือ
นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะบอกกันนะคะเรื่อยๆนะคะกะเพราก็ใส่ตามใจเลยนะคะว่าเราเราจะบอกทุกท่านเรื่อยๆเลยอันนี้ยกไป ขอข้าวมา ไข่มา พริกมาเอ้ยพริกนี่หน่อย โรยหน้าอ๋อเดี๋ยวโรยหน้าตอนนั้นนะคะต้องพูดเลยนะคะว่า อันเนี้ย ทำได้หลายเมนูเดี๋ยวเราจะผัดคะน้าหมูกรอบด้วยนะแล้วก็ติดตามเพจไว้นะคะเราจะมีเมนูเรื่อยๆนะคะสำหรับน้ำซอสนะคะให้ท่านดูนะคะว่าเป็นยังไงเอาปิดแก๊สตรงไหน
อืม
อืม โอ้ย
อืม นี่ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ขอโทษนะคะอันนี้คือหนึ่งร้อยกรัม
จบเลยอ่ะ
นะ
โหจุกจุก
หนึ่งร้อยกรัมนี่ก็คือได้ประมาณสองจานนะเท่ากับว่า อ่าจานหนึ่งเนี่ย อ่าใส่น้ำซอสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนมันจะตกประมาณเกือบห้าบาทนะคะหนึ่งขวดเนี่ยมันได้ประมาณยี่สิบช้อนนะคะน้ำซอสเนี่ยเกือบห้าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยผัดผัดได้สองจานเนี่ยเท่ากับว่าคุณเสียค่าน้ำซอสเนี่ยแค่สองบาทห้าสิบ
ครับ ครับ อืม
อ่าฮะนะคะในการที่ว่าจะทำขายนะนี่นี่นี่
โอ้ยอย่างนี้ขายได้เลยนะ
อ่ะอ้นชิมชิม
อย่างนี้ทั่วไปนี่จานเท่าไหร่นะ standard สมมุติ standard ทั่วไป
ประมาณสามห้าบาทป่ะสามห้า
สามสามห้าสี่สิบ
อ้าวเห
เท่าไหร่
รออ่าฮะ
ห้าสิบแล้วเหรอฮะ
อ้าวชิมชิมชิม
อ๋ออันนี้เป็นเนื้อไง เนื้อก็ต้องบวกขึ้นไปอีก
อ่านะคะมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเอ่อมองอะไรกันคะกินไหมคะเอาจานมาเอาเด็กๆมาเดี๋ยวเราจะผัดคะน้าขอกระทะเพิ่มหน่อยดีอันนี้มันไหม้ละ
อ่ะถือค่ะ อ่ะ
เพราะว่าถ้าผัดคะน้าเนี่ยก็เราก็อาจจะต้องเติมน้ำหน่อยเนาะ นะคะเอามาเป็นไง
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวบอกก่อน โอ้กินครั้งแรกนะ
เอาจานมาหน่อย อ่ะได้สองจานเอาจานมาจิ๊บ เอามา
มันแบบว่า ได้กลิ่นพริกแบบ
เครื่องเทศเป็นไง
แบบพริกแห้งอ่ะเจ๊
ขอกระทะด่วนจ้าเดี๋ยวเราจะผัดเอ่ออันนี้ก่อนนะคะหมูกรอบนะคะคะน้าหมูกรอบนะคะ
อร่อยอ่ะ
ค่ะนี่เลยนี่เลยนะ
อร่อยอร่อย
พูดเลยนะคะใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะแต่ว่าอ่าคือพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางเดี๋ยววันนี้อาจจะจัดส่งได้เป็นบางส่วนเนาะแล้วก็เอ่อพรุ่งนี้เราไปแรลลี่กันหมดนะ
อืม
อ่ะทีนี้ ขอน้ำหน่อยค่ะนิดนึง อ่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นคะน้าหมูกรอบเนาะ อ่ะมาขอหมูขอขอซอสมา
ได้เลยครับ
อ่ะถือหน่อยถือหน่อย จิ๊บถือหน่อย โอ้ยร้อน อ่ะใครมาทักทายนะคะคือถ้าเป็นคะน้าหมูกรอบเนี่ยก็จะต้องเติมน้ำนิดนึงนะ
เอาเลยค่ะ
อ่ะฮะไหนขอหมูกรอบหมูกรอบเมื่อกี้ชั่งมาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบกรัมครึ่งขีด
อ่า
นี่ดูหมูกรอบดูหมูกรอบ
ก็ยังเลี้ยงอยู่อ่านะคะ
นะฮะจริงๆแล้วอ้นเลงหมูกรอบไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะเนี่ย
อ่านะคะใส่น้ำไป ทีนี้เราใส่น้ำซอสนะคะเดี๋ยวเราหมูกรอบก็
ซอสตัวตัวเดิม
ตัวเดิม นะคะอันนี้อันนี้มันเป็นน้ำนะคะเราก็อาจจะเป็นสักช้อนครึ่ง
อ่า
นะคะเพิ่มเพราะมันมีน้ำเข้ามา คือทำได้หลายเมนูมากนะผัดทงผัดไทยทำได้หมดนะคะเดี๋ยวติดตามช่องเอาไว้นะ จะมีวิธีทำให้อยู่ตลอดเลยกลิ่นนี่คือคือดีมากนะขอ
อร่อยอ่ะ
เอ่อผักคะน้ามาเลยค่ะเออแหมกินกันเพลินเลยนะ
มาเลยครับ อร่อยอร่อยอร่อย
อ่านะคะ กินเพลินเลยอ่ะนะคะนี่เลยค่ะคะน้า
อร่อย
นะคะอันนี้คะน้าพี่เอ๋ปลูกเองนะเนี่ย
ใบเล็กๆนะเนี่ยตะมุตะมิก้านกรอบๆนะ
เนี่ย เติมน้ำนิดนึง ให้ผักแบบ ไม่เป็นไรได้สุกไวหน่อย ร้อน
โอ้โห
เนี่ย คือทำง่ายมาก
<laughs>
จามกันใหญ่จามกันใหญ่บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็กะเพราอ่ะนะกะเพราของจริงอ่ะมันต้องผัดแล้วฉุนนะคะ
อ๋อ มีคน <laughs> โอ้โห
นี่หมูกรอบนะคะนิดนึง เสร็จแล้ว
<laughs>
แค่นี้แหละ
สุดยอด
นี่แค่นี้แหละเสร็จแล้วค่ะกะเพราหมูกรอบนะคะ
เท่ากับว่าอันนี้ต้นทุนก็คือห้าอ่า
คือถ้าถ้า
ช้อนครึ่งอ่ะเท่าไหร่เจ๊
ช้อนครึ่งก็ประมาณเจ็ดบาท
เจ็ดบาทบวกหมูกรอบแต่ผัดหมูกรอบเนี่ยมันจะเพิ่มราคาได้ถูกไหม
ใช่คือพ่อค้าแม่ค้าซื้อเป็นแกลลอนคุ้มกว่า
ก็ ใช่ใช่
นะคะเพราะว่าแกลลอนมันหนึ่งกิโลนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะ test เนี่ยคือเอาไปลองดูก่อนนะคะไปลอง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  test ดูก่อนนะคะว่าอร่อยจริงอย่างที่เอ๋พูดไหมนะ
ก็คือขวดเล็กก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่
ใช่
ถ้าใครอยากลองเอาขวดเล็กไปก่อนนะฮะ
อ่าเนี่ยคือผัดครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันได้สองจานเลยนะอ่านะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางแล้วก็ใครอยากที่จะทำมาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเข้ามาติดตามดูนะคะบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะก็สามารถที่จะหาอาชีพเสริมได้นะคะหาอาชีพเสริมได้ว่าเออเป็นอ่าควรจะทำอะไรหรือว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรส่งผ่านแก๊ปเหรอทำอยู่บ้าน อ่า เดลิเวอรี่เนาะสามารถคือคุณไม่ต้องอะไรมากมายแล้วประหยัดคือปกติเนี่ยถ้าทำอ่ะทุนทำผัดคะน้าเงี้ยนะหรือกะเพราเงี้ยเครื่องปรุงมันก็จะต้องมีทั้งเอ่อซีอิ๊วดำซอสหอยน้ำปลานะคะคนอผงชูรสหรืออะไรต่างๆนะคะเครื่องเทศอีกนะคะสามสหายอีกเนาะอ่า
เยอะ เยอะมาก
everything พริกเพิกอีกคุณคิดแล้วกันนะคะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยคุณจะต้องเสียน้ำซอสเท่าไหร่แต่อันเนี้ยคุ้มนะคะก็คือแค่ขวดเดียวผัดเนื้อสัตว์ได้ถึงอ่าถ้าขวดเดียวนะผัดเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ได้เกือบอ่าสองกิโลขึ้นอยู่กับว่าอ่าคุณจะตักพูนมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ผัดได้ถึงห้ากิโลเลยนะคะถ้าหนึ่งแกลลอนนะคะแต่หนึ่งแกลลอนเรามีมาไม่เยอะนะ
ครับผม
คือพ่อค้าแม่ค้าอยากจะซื้อไปลองชิมนะทักกันเข้ามาค่ะใต้โพสต์นะ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถสร้างเงินได้แบบผมว่าคุ้มอะชั่วโมงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ นะคะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าจะไปแคมปิ้งไปปิกนิกหรือว่าอยู่พวกอพาร์ตเมนต์พวกอะไรต่างๆที่แบบว่าเอ่อทำง่ายๆนะคะ ติดเอาไว้ผัดมาม่ายังได้เลยล่าสุดนี่เอ๋เพิ่งทำผัดผัดไทยห่อไข่เดี๋ยวเราตามกันมานะจะมีเมนูเมนูซอสอันนี้ทำได้หลากหลายจริงๆค่ะ
มีคนถามครับแกลลอนเท่าไหร่ครับ
แกลลอนร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับอันนี้เก้าสิบเก้านะครับ
ค่ะ ใช่
นี่คือตัว tester แต่บอกเลยว่าแค่ขวดเดียวก็รู้เลยว่าอร่อยแล้วก็คุ้มขนาดไหน
กระทะเมื่อกี้เอามาหน่อยเดี๋ยวจะผัดให้ลูกน้องกินรอกันเป็นแถว
นะครับ
ขอขอขออันนั้นก่อน
เลย นี่ไงคะอ๋อ
เอาเอาเอาตัดใส่
โอเคโอเค
เดี๋ยวน้าอ้นขอชิมคะน้านะฮะน้าหลานก็จะง่วนกันนิดนึงนะฮะ
อ่า คะน้าคะน้าคะน้าหรือว่าคะน้าหรือว่า คุณเอาคะน้าหรือว่าอะไรโอ๊ยขอโทษร้อนไหม ร้อนสิอ่ะ เอามาเอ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 า ผัดเยอะเลยแล้วกันลูกน้องอยู่เยอะเอามาเดี๋ยวกะเอา
มาซูมมาซูม
เอาเอาหมูมาหมูหมูหมูมา หมูมากะเอา นะมือล้างแล้ว
อืม อันนี้คือดี
หนึ่งหนึ่งขีด สองขีด
อืม
สามขีด ลูกน้องหิวกันแล้วทำให้ลูกน้องกินสี่ขีดอ่ะ
อืมคะน้าอร่อย
ห้าขีดห้าขีดใช้น้ำน้ำซอสห้าช้อนอ่ะเดี๋ยวผัดก่อนนะคะ เดี๋ยวผัดอย่างเงี้ยมันจะมีน้ำจากหมูออกมา มันหมูนะคะก็คืออันนี้เราผัดแบบแห้งๆเลย ไม่ต้องใช้น้ำมันแต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครชอบกินถ้าใครติดที่จะชอบกินที่มีน้ำนะคะก็เพิ่มน้ำซอสขึ้นไปอีกสักไปไปไปช้อนนะ คือห้ามห้ามใช้หนึ่งหนึ่งร้อยกรัมนะคะเอเทสมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยกรัมห้ามใช้สองช้อนเพราะเดี๋ยวจะเค็มเอบอกแล้วว่าของเอเข้มข้นนะ เข้มข้นแค่หนึ่งช้อนเนี่ยกลิ่นสมุนไพรแบบสุดยอดอ่ะบอกเลย
อร่อย
ไง โดนนะกลิ่นสมุนไพรแบบเต็มที่คือทำได้เยอะทำได้หลากหลายอย่างจริงๆนะคะ
อ่า เนี่ย ถ้ากินกับข้าวสวยๆแบบนี้นะ อื้อหือ
อ๋อข้อสำคัญใครอยากชิมเดี๋ยวรอเอกลับจากแรลลี่ก่อนนะเอบอกก่อนนะว่าเอกลับจากแรลลี่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็เอคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเอจะตั้งผัดหน้าโชว์รูม
อืม
วันศุกร์กับวันเสาร์สักห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม แล้วก็แฟนคลับก็จะได้มาด้วยส่วนจะขายราคาเท่าไหร่จานเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคำนวณก่อนนะ อ่านะคะ
<laughs>
นี่เลยค่ะง่ายๆนะบอกเลยว่าผัดง่ายๆมากนี่เข้าไปดูใน TikTok หน่อยสิลูกดูในเพจหน่อยสิว่ามีใครทักอะไรมาไหม
อืม
ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอพอเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะเราก็จะมีจุดกระจายสินค้านะคะตาม น่าจะ สองสามจังหวัดเนาะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงเพราะว่าบอกเลยนะคะว่าอาทิตย์นี้เอ๋จะยุ่งทั้งแรลลี่ ยุ่งทั้งแรลลี่ยุ่งทั้งเรื่องซอสกะเพราคอลลาเจนนะคะครีมอาบน้ำเอาตรงๆเลยค่ะว่านอนน้อยมากนะคะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย นะหนึ่ง สอง สาม
นี่กินกินไปครึ่งจานแล้วเนี่ย
สี่ อืมห้าช้อน นะคะเมื่อกี้กะว่าประมาณห้าร้อยกรัมนะคะอันนี้น้ำหมูมันออกมาแล้วจะผัดให้แห้งก็ต้องแบบเปิดไฟแรงหน่อยนะ
อืม
อ่าไฟแรงมานะคุณจะสามารถสร้างสีสันได้นะคะเติมพริกพริกเอ่อชี้ฟ้าก็ได้นะคะ ผัดแห้งก็ได้นี่นี่นะเราจะผัดแห้งยังค่ะเดี๋ยวรอให้แห้งก่อน พอแห้งพอแห้งปุ๊บแล้วก็ <coughs>
ไปแล้วครับ
ก็บอกแล้วว่ากะเพราอะกลิ่นมันชวนแบบว่ากะเพราของแท้มันต้องแบบว่ากลิ่นต้องโดนอย่างนี้
อืม
แล้วถ้าคุณทำขายอ่ะบอกเลยนะว่ากลิ่นตัวนี้เป็นกลิ่นเรียกลูกค้าเข้าร้านอ่ะ แล้วก็ประหยัดด้วย
อืม ดูมาที่หน้าอ้นครับ เหงื่อออกปากอะฮะ
คุณอ้นเดี๋ยวออกปากคุณเอละคะ
<laughs> เต็มหน้าเลย
เอาละแห้งละ นะคะเตาอั้งโล่ เตาอั้งโล่ของมหาเศรษฐี
อื้อหือ
คนเรานะคะอย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะคือเอ๋ทำทุกอย่างนะคะที่เป็นรายได้นะคะแล้วก็ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเอ๋ก็บอกเลยว่าเอ๋จะเป็นคนที่ไม่รอให้แบบว่าถึงเวลาเราเคยจนมาก่อนนะนะ
อ่า
แล้วเราอะรู้ดีว่าความจนน่ะมันเป็นยังไงเราจะไม่รอนะคะให้ถึงเวลาที่เงินมันจะหมดไปวันๆนะคะก็ทำธุรกิจพวกนี้ไปนะคะก็พยุงพยุงไปจนกว่าเศรษฐกิจมันจะดีกลับมานั่นเองค่ะ
อ่า
นะคะ แล้วก็เนี่ย
สุดยอด
เอาพริกแดงมาโรยหน่อยมานะคะก็สร้างมูลค่า
อืม
เนี่ยแค่เนี้ยเห็นไหมหน้าตาดูดีละ นะคะแล้วก็ ราคาก็ตกไม่เท่าไหร่หมูนี่รู้สึกขีดหนึ่งประมาณสิบห้าบาท
ใช่ครับ
ขีดสิบห้าบาทขีดหนึ่งได้สองจานน้ำซอสตกประมาณสองบาทห้าสิบ กะเพราก็นิดนิดหน่อยหน่อย ก็คิดดูแล้วกันค่ะว่าคุ้มไหมโอ้โห หาย
คุ้มมาก
ในเพจมีแต่คนบอกว่าน่าทานมากเลย
<coughs> ต้องสั่งเลยค่ะ
กดสั่งได้เลยนะครับในเพจของคุณเอ๋อ่ะ
รบกวนเข้าไปติดตามสั่งที่เพจคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราเราก็จะมีการแยก แต่ช่วงนี้อาจจะต้องขออนุญาตแชร์ลงเพจใหญ่เพื่อให้ทุกคนรู้หน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปในอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไลฟ์ผ่านแค่เพจคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนะนี่หน้าตาดูดีป่ะ
โห สุดยอด
เอาเด็กๆมาชิมกันหน่อยนี่มามา
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้อ่ะให้เด็กๆดีกว่า
มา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 
มาเด็กๆมา
อันนี้หมูลูก เอามาชิมนี่เด็กๆมา
นนนนมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ใครไม่เด็กไม่ต้องเข้าอ๋อไอ้พวกยืนข้างหลังนี่คือแก่ๆใช่ไหม <laughs> อ่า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 
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
ค่ะ
มานี่จานนี้จานนี้นน
ชิมชิมชิม
อ่า
แต่อันนี้กะเอา
ตักเลยตักเลย
อ่าฮะ อ่า
นี่จานนี้ของบอย
แหม พอกับข้าวอร่อยนี่มันเปลืองข้าวเลยเนาะอืมข้าวจะหมดหม้อแล้วนะคะ
เอาช้อนพี่นะได้ไหม เอาดิ
เอาละค่ะแล้วก็แฟนคลับนะคะถ้าใครอยากกินเดี๋ยวจะผัดให้กิน แต่ว่าเอกก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมากันเยอะไหมนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองผัดให้กินกันนะคะวันศุกร์เสาร์ศุกร์กับเสาร์ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มแล้วกันนะคะที่หน้าโชว์รูมเลย
ส้มเลยพี่
อ่าฮะนะคะก็ ทักมาก็ได้นะคะลงทะเบียนไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าก็คิดว่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะซื้อหมูมาเยอะอาจจะจะลองผัดหน้าโชว์รูม
อันนี้หมูอันนี้หมูนะ เนื้อ
นะคะเดี๋ยวคุณเอคนนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะขายให้ดูนะเอาละค่ะก็สนใจนะคะทักกันเข้าไปที่ทั้ง
<laughs>
TikTok นะคะแล้วก็ Facebook ชื่อ เพจ คุณเอ๋ขายของดีและอร่อยค่ะเอ๋การันตีจ้า
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
อ้าวมีโปรโมชั่นอะไรคะ
ยังไงนะคะอ่ะบิ๊ก
ตอน
ยังไงคะ
คนขายคนผัดไม่ได้กิน
นี้นะคะ
กินกันหมดเลย
อ่ะอ่ะ อดแล้วล่ะค่ะอดแล้ว
โปรโมชั่นยังไงคะลูก
ตอนนี้นะคะถ้าเกิดสั่งซื้อใน TikTok นะคะเรามีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีด้วยนะคะแต่ว่าเรามีจำนวนจำกัดค่ะลองเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะในตะกร้า TikTok ค่ะ
ค่ะ
ตะกร้า TikTok นะครับ กดได้เลยนะครับ อยู่ด้านล่างนะ อยู่ด้านล่าง
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าถ้าสั่งมาเยอะเดี๋ยวเราต้องดูจำนวนนิดนึงเพราะว่าล็อตแรกเราได้มาไม่เยอะมาล็อตใหญ่จะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อุดหนุนกันค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ นี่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  นี่นี่นี่จานนี้จานนี้จานนี้ แล้วกันนี้
อร่อย